สวัสดีครับก็อยู่ผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาอัปเดตส่วนกิจกรรมวันศุกร์กันนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมผ่านส่วนของเพลเปอร์สกานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับช่องทางการกด Super Thanks ของคนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แรกแสงกันก่อนนะฮะ โอ้มีทูเกราะนะฮะมีทูเกราะอาจจะมาก็ได้นะมีทูเกราะนะฮะอีวาร์ อีเอ้นั่นอีวาร์ดิอีฮากาเนลนะครับผมเมกาเนาะสเปียนะครับผม ไอตัวน้ำแข็งเนาะตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะ มีกราเบียสด้วยนะครับสองล่างเลย มีบาเนตเมกาไลโบ มีกาเลตกับเซอร์ไนท์นะครับ บาชาโม เฮราครอส แล้วก็มีไคลอสนะฮะการูล่า เดนริวซีกาดนะครับส่วนก็จะเป็นตัวเมกานะแฮปปี้นัสกับใต้ทะเลเนาะตรงนี้ โอเคต่อมาไปดูในส่วนของสุ่มกาชากัน กาชาการันตีเทพเป็นโปเกมอนน้ำนะครับมังกรน้ำพาวเกียนะครับ ก็สุ่มอยู่ที่10 ครั้งนะพาวเกียเนี่ยถ้าจะให้เก่งๆแล้วเป็นร่างแดงนะ master นี่ยังไม่เก่งนะครับ เล่นเป็นทีมน้ำได้นะครับ รางวัลใช้เพชรนะฮะก็เป็นในส่วนของกล่องประดับนะฮะ กล่องประดับนะครับเท่าไหร่เนี่ย20 45 กล่องนะแล้วก็เหรียญแฟลต17 เหรียญนะใช้เพชร 10,000 เนาะ โอเค กิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นถุงรางวัลนะฮะ มาแล้วครับมิวทู อันนี้จะเป็นบัตรนะครับไว้ทำอัปเกรดเป็น อุปกรณ์ Next Gen Armor นะครับทำเป็นร่างมิวทูเกราะร่างหนามนะ ทุกคนจะต้องซื้อไว้นะครับเวลาเราใส่ Totem Gem เนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนเป็นร่างหนามเนาะพอมันเป็น master นะแต่พอเราอัปเกรดตรงนี้มันจะเป็น Next Gen Armor นะต้องซื้อไว้นะครับผม นี่มีพวกน้ำยาทองคำนะฮะ เฮนรี่สายฟ้านะครับพลังกายแล้วก็มี โซกาเลโอกับลูนาร่ามาขายนะแสดงว่าเนคอสมาเข้าแล้วเนี่ย แสดงว่าเนคอสมาเข้านะ ต่อมานะครับก็เป็นเติมเงินเรื่องรางวัล 3,500 เพชรนะครับรางวัล A ก็จะเป็นสติกเกอร์ master นะครับอาซูผู้กำเนิดนะ แล้วก็เศษชิป101นะครับรางวัล B จะเป็นหนังสือกาดอนกับเศษชิปนะครับ ส่วน 7,000 เพชรก็จะเป็นไอเทมเดิมครับแต่ว่าจำนวนมากขึ้นเท่าหนึ่งเนาะ ต่อมา 15,000 นะครับรางวัล A จะเป็นหนังสือ480เนาะเศษชิป450ส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็นถ้วยตรงนี้นะครับบวกโจมตีกายภาพ 5% speed 2.2 นะ ส่วน 30,000 เพชรนะครับจะเป็น รางวัล A รางวัล B จะเท่ากันนะครับก็จะเป็น ตัวรวมในคอสมานะครับอันนี้มันหายากมากต้องเติมนะ ถัดไปก็เป็นส่วนของกองทุนนะ กองทุนจำกัดเวลาเนาะก็เป็นสติกเกอร์ master ของดาวโอนะครับ10 ชิ้น ในราคา 6250 ได้เพชรขึ้น 1,000 แต่ว่าเงื่อนไขนะครับจะต้องเติม นะครับสะสมเติม ครบ 12,500 นะ ถึงจะได้สิทธิ์ในการซื้อนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็น reset นิสัยนะครับก็สำหรับโปเกมอนที่ยังนิสัยไม่ดีนะ ก็เปลี่ยนนิสัยตรงนี้ได้นะครับมันจะมีอุปกรณ์เปลี่ยนที่เป็นส้มๆหรือใช้เพชรก็ได้นะครับ โปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับสาย damage ให้เป็นยึดติดนะครับสายเปิด buff ให้เป็นล่าเริงนะฮะสำหรับโปเกมอนที่โจมตีสายเวทนะครับ special attack สายโจมตีนะครับให้เป็นโบราณนะครับส่วนสายเปิด buff ช่วยเหลือเพื่อนให้เป็นขี้ขลาดนะสีนิสัยนี้พอนะครับไม่ต้องเป็นนิสัยอื่นนะ แล้วก็มีส่วนคลอแซนะครับสำหรับเหล่าบรรดาสายเติมทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีฟื้นฟูทรัพยากรนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะฟื้นฟูทรัพยากรนะครับหลักๆก็จะฟื้นฟูพวกพลังกายเนาะก็สามารถใช้เพชรนะครับมาฟื้นฟูได้นะครับ สำหรับพลังกายนะครับที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของ การเอาเพชรมาแลกนะครับจะ stack อยู่ที่900หน่วยนะครับใช้เพชรแลกคืนที่900เพชรก็คือ100หน่วย100เพชรนั่นเองพลังกายตัวนี้ได้มาจากไหนเนาะก็ได้มาจากการที่เราไม่ได้กดรับพลังกายตามช่วงเวลาที่กำหนดครับมันจะมาเก็บไว้ตรงนี้ให้แต่เราต้องเอาเพชรในการแลกคืนกลับมานั่นเองนะครับ ต่อมาก็มีกิจปฏิหารนะครับกิจปฏิหารนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ดาโอนะครับกับอาซิอุสผู้กำเนิดน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายเนาะ ศุกร์หน้าเนี่ยคิดว่าคิวเรโนวาน่าจะมาแหละนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็500หนังสือกราดอนครับ สำหรับดาโอกับอาซิอุสผู้กำเนิดนะครับตัวหนึ่ง damage ตัวหนึ่ง damage CC ตัวหนึ่งสายแท้งนะ แล้วก็สติกเกอร์ master กับ Resonance นะครับสำหรับโปเกมอนที่สุ่มกาชาในสัปดาห์นี้ทั้งหมดนะครับ ก็ เริ่มกันที่ พาวเกียนะครับพาวเกีย Resonance นะครับใช้เพชรกับหนังสือนะ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ค่อนข้างเยอะเลยเอา150คูณ20ไปดินี่คือหนังสือที่ต้องเสียนะครับ แล้วก็เพชรอีกโอ้โห150คูณ4 400นะครับ ส่วนพาวเกีย Master ใช้หนังสือ500เท่านั้นนะ แล้วก็จะมีอาวุธเฉพาะของพาวเกียนะครับเป็นจิตวิญญาณหยกขาวนะครับอาวุธบวก3นะครับใช้100เซตชิปแรกนะ แล้วก็มีมาชาโดด้วยนะครับมีร่างไดแม็กนะฮะใช้หนังสือกราดอน โห 1,500เลยนะ มีร่าง Master นะครับใช้เซตชิป5,000นะครับ แล้วก็มีอาวุธเฉพาะของมาชาโดนะครับจะเป็น Darkness Robe เมื่อใส่ให้มาชาโด Master นะครับทุกครั้งที่โจมตีมีโอกาส 30% ดูด buff ของศัตรูทั้งหมด แล้วก็ลบล้าง debuff ของตัวเองทั้งหมดด้วย โคตรดีเลยเนี่ย แล้วก็มีลูเกียมาแล้วครับ ลูเกีย Master นะครับใครที่จับลูเกียได้เมื่อวานนะ ก็แนะนำครับนี่ลูเกีย Master ครับ หนังสือกราดอน500ถ้าร่าง Resonance ร่างแดงก็ใช้เยอะหน่อย แล้วก็จะมีอาวุธเฉพาะนะครับของลูเกีย Resonance นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 15% ใน2 turn แรก รวมไปถึงครับทีมสายฟ้านะครับไลโค Master ใช้เศษชิป 5,000 ไลโค Resonance ใช้เพชรกับหนังสือกราดอน แล้วก็มีอาวุธของ มอเปโกะนะครับ เป็น Golden Seed นะครับ นะครับมิวทูเกราะมาแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับ ผมบอกเลยว่ามิวทูเกราะตัวนี้ครับ เป็นโปเกมอนที่ใช้เศษชิป 5,000 แรกคุ้มที่สุดนะฮะ ผมย้ำเสมอนะครับว่าคุ้มที่สุดในบรรดาโปเกมอนที่ใช้หนังสือกราดอน ในบรรดาโปเกมอนที่ใช้เศษชิปนะ มันแยกประเภทกันนะ ถ้าเป็นพวกหนังสือกราดอนก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกโปเกมอนที่ใช้เศษชิป 5,000 เนี่ย ผม รีวิวไปแล้วเนี่ย ศุกร์หนึ่งเนี่ยมันจะมาศุกร์ละ3 2 3 ตัวเนาะ แต่ในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มิวทูเกราะโหดที่สุด แล้วก็คุ้มที่สุดกับการสูญเสีย 5,000 เศษชิปในการแลก เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้แลกไว้ รวมถึงร่าง master นะครับ ใช้หนังสือแลกด้วย แล้วก็นี่ครับที่ผมพูดไปว่าอาวุธของมันเป็น Totem Gem แต่ว่ามันเอามาใส่เพิ่มพลังเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะทำ master แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นร่างหนาม ซึ่งร่างหนามมันเก่งกว่าร่างปกติเยอะมากนะฮะ คุณจะต้องเอาไอเทมที่อยู่ในร้านค้านะครับ ที่ไว้ทำ Next Gen Armor เนาะ สามารถแลกได้ด้วยตรงนั้น รวมไปถึงนะครับร่าง master ของใต้ดิน ใครเล่นกันเล่นใต้ดินอยู่ อยากจะทำ master ก็แลกได้ รวมไปถึงนี่เลยครับ ใต้ทะเลนะครับ แต่ว่าใต้ทะเลเนี่ยเงื่อนไขคือต้องใช้เศษชิปตั้ง10,000นะครับ เยอะมากๆ ร่าง master ใช้หนังสือ 500 นะครับ เก่งทั้งคู่นะฮะ ส่วนโปเกมอนพิเศษนะครับ ที่ มีในกิจกรรมก็จะมีบาชโมร่างพิเศษกับ โลคอนอาโรล่านะครับ ใช้หนังสือ 200 รวมไปถึงนะครับคอ skill speed สีทองนะครับ 7% ใช้หนังสือ 200 ผมว่ามันเปลืองไปนะครับ ไปสุ่มเอาดีกว่า ผมมาสุ่มเจอตลอดนะครับ แล้วก็พวกบัตรแต้มพยายาม บัตรบริเวณต่างๆนะครับ นี่รวมถึง CD ทำลาย skill นะฮะ ก็โปเกมอนบางตัวนะครับ ก็จะมีการทำลาย skill ได้ น่าจะมาประมาณเลเวล 75 เนาะ ก็จะเพิ่มค่าพลังให้เยอะเยอะเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลง skill ได้นะครับ จากตัวที่กากๆก็เก่งไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเซอร์เดอาร์ส ซือคุณอย่างเงี้ยครับ เดิมทีก็กากๆใช่ไหม พอทำลาย skill แม่งเก่งเลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งตัวทำลายตัวล็อกนะฮะ รวมไปถึงนะครับ ประดับ Supreme นะฮะ เป็นประดับทองคำ ประดับนี้ใช้ดีมากๆนะครับ ใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆ แล้วใช้ อุปกรณ์แลกไม่เยอะด้วย เพชร500 หนังสือ100เดียว เศษชิป100เดียวเอง ถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็แลกเศษชิป แลกใบแม็กนะฮะ ต่างๆ ฟักทองแลกหนังสือก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ พอถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ทุกคนสังเกตเลย พอถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ มันจะให้แลกสติกเกอร์ master ทิ้งทวน อย่างที่ผมบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าน่าจะยูโนวาเข้าแล้ว เวลามันทิ้งทวนนะครับ มันจะให้เราเอาตัวปั๊มเนี่ยได้ไอตัวปั๊มตัวรวมในคอสมาเนี่ยมาแลกเป็นเศษชิป ร่าง master นะครับ สติกเกอร์เนาะ นี่แล้วก็มี ตัวในคอสมาร่างสุริยราคาครับ กับ จันทรุปราคาจะต้องใช้โซกาเลโอกับ ลูนาร่าในชิ้นส่วนในการแลกรวมถึงตัวรวมที่เราจะต้องเติมเงินนะครับ สายฟรีก็หมดสิทธิ์ไป รวมถึงพวกตุ๊กตาต่างๆนะครับ ตุ๊กตาพาวเกียร์ ตุ๊กตาโพลีกอนนะฮะ แล้วก็มีอาวุธสุดยอดของ ตัวเมกาเนคอสมานะครับบวก8แล้วก็นี่เลยครับเนคอสมานะครับ ใครที่เล่นเนคอสมานะครับแล้วก็อยากจะทำร่างมาสนะฮะไม่ใช่ร่างมาสสิร่างเมกานะครับก็ต้องเล่นจากเนคอสมาตัวนี้ โอเคเนาะตรงนี้หลักๆนะครับ อ่ะคร่าวๆนะหลักๆที่น่าสนใจนะครับก็จะมี ตัวเนคอสมาร่างจันทร์ร่างสุปยุปราคานะครับ แล้วก็พวกประดับ Supreme ตัว ทำลาย skill นะครับ แล้วก็โปเกมอนนะครับเทพเซชิป5,000มิวทูเกราะนะฮะแล้วก็ร่าง master ต่างๆนานานะครับ รวมไปถึงทิ้งทวนนะครับ ดาวโอกับอาซูผู้กำเนิดสัปดาห์สุดท้ายเนาะ อ่ะโอเคครับก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ